ตุงสักโอนโต
ครับ จากหลงทางไปตั้งนานนะครับเมื่อกี้ผมอ้อม
เยนะปรวาภาจริโย
อ้อมเมืองเลยนะครับ ทางตรงนี้ผมมาตลอดครับ
เตอุปสังกมิอุปสังกมิตวา
แต่วันนี้มาหลงจนได้นะครับ ปกติผมจะมาทางนี้ครับนี่อ่างอำปืนที่มองเห็นนี่คือนางอ่างอำปืนนะครับ
วันทนังกัตวา อัฏฐะ
แต่เมื่อกี้ผมวิ่งลัดฝั่งโน้น
ปัญหังพุทธติเต
หลงครับ นี่ครับทีวันนี้ ลงงานอีกแล้วครับลงงานอีกแล้วครับ
เกวเลีย
วันนี้จอใหญ่มากครับ
สำหรับต่อปีเตอัตมาเทีย
วันนี้ทีวันนี้ชุดใหญ่นะครับ ยี่สิบเมตรนะครับวันนี้
ដែល បាន รับเปียสนิวัต ត
นี่ก็คืออีกหน่วยหนึ่งที่ออกงานบ่อยที่สุดของสุรินทร์เหมือนกันนะครับ
សិល จากใจปี สำนักเปรียสังฆบุตรพุทธ
ของดีอีกหนึ่งของแช่กบาลล่ะครับ
ชิโนรส แดนประคุณเมียนเนียงประกอบเรื่องเปรียพุทธศาสนา
ผมมาถึงก็ประมาณบ่าย หนึ่งหรือบ่ายสองผมยังไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
ตามพระหลักพุทธิศาสตร์ศาสนเมธี
วันนี้ลงชุดใหญ่นะครับ ลงชุดใหญ่
โลโกรรองเจ้าวาดวัดสุวรรณวิจิตรตำบลกึ่งแอน
ร่างตู้แล้วครับ ครับผม
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
มัดไล่วิ่งหลัง
โลกบานบอกเมนประเคนถวาย
รู้มัดวิ่งเจ้า ครับผม วิ่งตัวกัดเวสเรตร
หอยตมาเทียบปานเรานองตำแหน่งเปรียสักวาทยาจารเพื่อเมียนเนตีนการ
รู้ตัวกำเจี๊ยบในกระจายตร วันนี้เมื่อวันก่อนก็ไปดูหลวงตามา
ในโล
วันนี้มาดูหลาน
ส่วนประพลจึงจับก็
มาดูหลานตานะครับ
รับตโตลตำแหน่งแนวนองเปรียปารวาทยาจารในเมียนเนตีนการเคย
ครับผม หลานตาก็จะ ให้ไปดูของใหญ่ๆอันนี้มาดูมาดู
นี่ลูกอันนี้ลูก
เรื่องลูกตา
ตามเต้มาได้เกียรติไงแน่ก็
เหมือนที่บอกนะครับ ทีภาพยนตร์ก็เป็นอีกหน่วยที่กำลัง
บางตำแหน่งจูบาเต เราประ
มาแรงสุดๆตอนนี้นะครับ
การประคับประคองช่วยเนียเทศนาเตา
ไปดูมุกการได้เลยครับที่ Facebook
เสื่อมจบจึงไปตนกัน
ก็งานมีตลอด
การมุนบานเทศนา
ถ้าบ้านไหนมีลูกสาวสวยก็อาจจะฉายให้ฟรี
มุนบอกก็ยมนาสมถวาย
เนาะ
มุทิตาจิต
<laughs> รัวเรื่องออยครบเคลียเลย <laughs> ไรเงื้อมือตีน
มุทิตาสการะ นางเล่าบัวลี แต่ลาวบัน
วิ่งมาเลย อนาคตก็มุมหล่อใช้ไว้แต่ที่มายบ
รับตำแหน่งเกิดประสังฆาธิการ รองเจ้าวาด วัดพิลึกทักษิณ
วันนี้ลงยี่สิบเมตรเลย
วันนี้ได้ซีนใหม่ป๋า
ในความเมตตา
ครับ
ซีนไฟใหม่
กันลาวนิ่ม
นะ
ซีนไฟใหม่
เรา
เน่นบ่
ครับซีน
เจ้าวาดวัดกัน
ระบบไฟนะ
ครับทำทำซีนใหม่
วัดพิลึกทักษิณ เราบัวลีเมียน
ได้โชว์วันนี้
อายุพรรษา
ครับเธอลูกเล่นหวย นี่นะเดี๋ยวมือกัน
ก็เจริญเฮย โลกบานเรากวงเวทกวงเวทโลกบาน
เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะ
วันแต่
อัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ คืนนี้รอรอรอดู
ทาง สำนักสงฆ์
รอดอกแก๊กครับ
ว่า
ละอองเนี่ย
รอดอกแก๊ก
ดอกแจ็คยังไม่มา
คนจึงบันเกิดเวทเตรียม
ยังครับรอดอกแก๊กตรงนี้รอ
โอ้โห
เท้า
แจ็คต้อง
ทีม
การตั้งเจ้าวาดถูกต้องตามกฎหมาย
พิจารณาแล้วแจ็คอ่ะ เพราะว่าได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วเนี่ย
ท่านบาน
มาลงมาลงเจ้าถิ่นด้วยนี่ถิ่นแจ็คด้วย
ด้วยความเมตตากัน
รอแล้วรอเล่ายังได้กินนะ
โลกบานบอย เราบัวลีตะเกิด
<laughs> รอดอกแจ็คเนี่ยต้องทำใจมาดิ
รองเจ้าวาด
ไม่ได้คุยเล่นนะคุยจริงอ่ะ
วัดพิลึกทักษิณวัด
จริงครับจริง
จริง
ไก่
เขาสั่งแล้ว
สั่งแล้วแต่ยังไม่มา
ก็ได้เป็นพระสังฆาธิการที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย
อ๋อครับ วันนี้ชุดใหญ่อลังการมากครับ
เรื่องต่อตุมุก
วันนี้ไม่มีกั๊กแน่นอนยี่สิบดอกเลย
นำเสนอเปรียครู
ข้างหนึ่งยี่สิบดอก
สัญญาบัตรพัดยศ
กับทีมงานเกือบห้าสิบชีวิตนะครับ
ถวายให้เรา
วันนี้
เคยบาน
<laughs> มีคนมารอเก็บตังค์ด้วยเมื่อกี้เจอใกล้รถอ่ะ
แต่บานเราจึงเมียนตำแหน่งสังฆาธิกา ปกครอง โดยเตรียมเราตามกฎหมายก็นำเสนอพระครูสัญญาบัตร
วันก่อนใช่คนนี้ไหม แน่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 หาเรื่องให้ตลอด
ยก บา ในน้องนี่ก็เป็นสิริมงคล
อย่างแก้รู้เรื่องอะไรได้เหรอ
แก่เรา ประวัตินี่การวัดเราเราก็เจ้าวาด
เหมือนที่บอกนะครับ วันนี้ก็ลงชุดใหญ่
โดยสมบูรณ์ตามกฎหมาย
เมื่อกี้เจ้าภาพก็โทรไปบอกว่ารีบมารีบมา
ตัวตามกฎหมายมันบาน
แต่ผมหลงทางไม่เห็นก็ทักมาในแชทเลยผมไลฟ์สดนะที่ตอนหลงอ่ะ
เราก็เจ้าวาดแต่ เราทั้งหลายเคารพนับถือ
ครับไอตอนก่อนมาก็ว่ามามารีบมา
ឲ្យ កម្លាំងចិត្ត ឲ្យលោកเราបានក្នុងវត្តក្នុងវាយយើងបានទៅជួបទី
อันนี้เป็นรถหน่วยของ
ថ្ងៃនេះក៏ប្រ ជួប
ที อีภาพยนตร์นะครับ
ទេ មហា ជាតិ ជុំ
ที อีภาพยนตร์เป็นรถหน่วยที่สวยงามอีกหน่วยหนึ่งนะครับ
ទី មួយ ក្នុងបន
แล้วก็เด็กหน่วยก็มีแต่หล่อๆทั้งนั้นแหละ
ឆ្លង សញ្ញាឆ្លងត្រាំ តាមរង ចៅវាទ ញាតិញោមក៏
พอๆกับผมมาแหละ <laughs> ยังต้องยายโยดะคือยังหรอมันน่ะ
នឹង សេ បបនហើយ ត្រូវ សេ
มาดะทายังบรก็เวียมบาน
ជា យេ
ยัง
ម
ต้องทายังไงสนอมสนอมได้
ក៏ច្រឡ ក៏ឲ្យយើងតាំងចិត្ត
เมียนแต่กระลอกทั้งหมดมันน่ะเด็กหน่วยนี่
បនហើយត
บ่มวยแจ๊กระลอกทั้งหมดเลยมันน่ะ
លោកថា ទុបន តំចងជើង
เตบเตี้ยรำจ่า เออ
ព្រមមុខឲ្យព្រមបនហូរជុំ ទេ
กลับบ้านค่อยค่อยมีลูกมีเมียตอนอยู่นี่ไม่ต้องมี
តំចង តាមបានទេ ទៅថ្ងៃទៅមិនអោ មិន
<laughs> เอาแบบเจ้าของหน่วยดิ
អោ
<laughs>
ដល់ហើយទៅហើយមក បានអោ មកទៅ
โดนเผาทุกเที่ยวทุกเที่ยวนะครับ
ក៏ច្រឡក៏ នឹងករ នី
เผากันเล่นแต่เอาเรื่องจริงมาเผาโอ้ยไปกันอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
តែ តែទៅ ឆ្ងាយ តែ បាន តែជួ ធ្វើមហាជាហើយប្រគុណ ជាម្ចាស់
สร้างเรื่องให้เขาตลอด <laughs> ตอนนี้ระดับเท่าแก่ลงมือเองหมดเลยนะครับเนี่ย
ដល់តែព្រម រមួឲ្យដល់ក្រាមចាស់
កណាសាធុ
เด็กหน่วยขาดบ่วันนี้
ណា
ណាព្រមហើយក៏ ថ្លៃ อะไรเรรอ
รับเพิ่มไหม
កណាមត់
ណា ទេឆាប់ចប់អានទៅវត្តយ៉ាងនេះថ្ងៃនេះមកនៅឯនេះយូរទៅ ហើយ
<laughs> วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ขุมพลังก็คือ ที เอ็น เค ของธนากรนะครับ
เราเรามาในเวลเงีย នេះ បានទៅ ណាមួយ មួយនេះ
ธนากรก็คือเหมือนผมย้ำไปแล้วหลายครั้งว่าเป็น
ធ្វើ เจริญพุทธมนต์เทศเป็นเทศต่อ
ขุมพลังของคนอำเภอปราสาทนะครับ แบรนด์ของอำเภอปราสาท
เราเราแต่ละมวดเมาหน้าเวลงี้ไงนี่
อันนี้
โดยเฉพาะการตีตีมหาเจียดไปตลอดกัน
แล้วโจปีนี้ได้นี่
เอ่อมุนกับบ้านตี
ขึ้นโจสองคนเองบ่
มวนเมื่อนั้นเมื่อไปตลอดกันที่เมียนอย่างหนักละ
จะแข่งกับจำปาทองบ่ จำปาทองแต่แต่รวยเลยแต่เด็กเนี่ย
ม่วนเรื่อง นั่นนะครับ
เออบาทนาเนี่ยเรื่องอ้อย
កណា
โมย
วันนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับลงชุดใหญ่นะครับ
พวกบัว
ชุดใหญ่
ปีล
เทมเปียน
ชุดใหญ่ของ
ใบ
เตียนนากัน
โบน
วันณประเวศ
ปรำ
ชูชก
วัดตาอ่องเทพนิมิตนะครับ
ประโมย
จุลปวน
ปรมปิล
มหาปวน
ปรมใบ
กุมาร
ปรมโบน
มัตสี
นี่ครับให้ดูมุมกว้างนะครับวันนี้
ใบตนอก
นครกัน
ชุดใหญ่นะครับ
เออมุกแต่จบไปเลยก็อยู่ระบบต่อแต่มัน
ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็
แต่ละกินเรื่องอ้อยของ
เหมือนที่บอกนะครับ
ในใบตนอกกัน
ก็ได้บอกว่ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็หน่วยนี้ก็เหมือนที่
មួយ គុណ ព្រះ កថា
កណា
บอกอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนการตีมหาเจียดใบตนอกกันนี้ไหมประตูบานบ่ออานิสงส์อโยบาน
หน่วยที่มาแรงอีกหน่วยหนึ่งครับ งานไม่ขาดสายนะครับ ด้วยคุณภาพ
เอ่ย
កណា
แน่นอนการตีมหาเจียดนี้
ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เมียนแหกแต่เราตีคือ